น้องแมวขี้ตาเขียวตาอักเสบตาบวมนะครับ ฟังทางนี้นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาแมวนะครับไปหาคุณหมอเพื่อไปหาสาเหตุนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็หยอดตาแมวไปก่อนนะครับ ผมล้างตาแมวแล้วก็หยอดตาแมวนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะครับ แมวยังไม่ดีขึ้นเลยตัดสินใจนะครับ ที่จะพาไปหาหมอนะครับ ทุกคนครับน้ำยาล้างตานะครับ ผมแนะนำเป็นยี่ห้อออฟซ่าเนาะส่วนยาหยดตาตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ทุกคน ทุกคนครับแล้วก็ไอยาหยอดตานะครับ พอใช้เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนต้องรีบเอาไปเข้าตู้เย็นนะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็คือว่าพอแมวเนี่ย มันไม่ได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะพาไปหาหมอหลังจากที่เราดูแลเบื้องต้นแล้วเนาะ ที่นี่ก็เป็นโรงพยาบาลสัตว์บางนานะครับ ซึ่งเป็นแบบโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านผมเองเลย ตอนนี้คุณหมอเรียกแล้วครับ ทุกคนตามมา
ใส่ collar ตลอดใช่ไหมครับอยู่บ้าน
ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
ใส่บ้าง ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
ตรงนี้คุณหมอก็เริ่มวัดความดันตาของน้องนะครับ ว่าปกติดีไหมนะครับ เพราะว่าถ้าค่ามากไปอาจจะเป็นต้อได้ครับ
โอ้ดื้อจริงอะไรจริง
หลังจากที่วัดความดันตานะครับ ทุกคนแล้วทีนี้จะมาเป็นการย้อมตาแมวนะครับ เพื่อตรวจเช็คว่ากระจกตาของน้องแมวนะครับ มีบาดแผลหรือเปล่า
ใช่มีรอยอยู่นิดนึงนะครับ มีอยู่นิดนึงอะครับ เป็นฝ้าๆจางๆ แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้มมากนะครับ
ครับทุกคนลักกี้ก็ไม่ได้มีอาการหนักมากนะครับ คุณหมอเลยจ่ายยาทานมาให้นะครับ แล้วก็เป็นยาหยอดตานะครับสองหลอดนะครับทุกคน ใครที่มีอาการอยู่นะครับ อย่าชะล่าใจนะครับ เพราะแมวของคุณนะครับ อาจจะมีอาการหนักกว่านี้นะครับ ยังไงก็พาไปหาหมอนะครับ อันนี้ก็คือยาที่คุณหมอจ่ายมาให้นะครับ ทุกคนจริงๆเราก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าถ้าอาการไม่ดีก็พาไปหาหมอเถอะสงสารน้อง ส่วนยากินนะครับ คือแมวผมยังไม่เคยกินยาเลยตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยไม่สบายเนาะก็เลยต้องหลอกล่อด้วยการเอาขนมแมวเลียนะครับ ทาไว้บนเม็ดยานะครับ แล้วก็ป้อนเขานะครับและทุกคนก็อย่าลืมใส่ปลอกคอกันแมวเลียนะ อันนี้สำคัญมากๆ ใช้เวลาทั้งหมดนะครับในการรักษาประมาณเจ็ดวัน แล้วตอนนี้คือตอนที่เขาหายแล้วนะทุกคน สามารถติดตามความสดใสของน้องๆได้นะครับ ใน TikTok Supercat แมวเหมียวนะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook Supercat แมวเหมียวเช่นกันครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ